พอเป็นคุณน็อตคุณหนูไม่ทันได้พูดอะไรด้วยซ้ำคุณน็อตเช็คตั้งแต่ประตูเข้ามาเลยค่ะเช็คเองหนูไม่ต้องบอกเลยว่ามีตรงไหนบ้างที่หนู concern อะไรเงี้ยซึ่งพอคุณน็อตตรวจเองคุณน็อตเจอมากกว่าที่หนูเจอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมเป็นตัวแทนของบริษัทพีระมิดนะครับมาขออนุญาตสัมภาษณ์ถึง หลังจากที่เราได้ร่วมใช้บริการ งานซ่อมบำรุงตัวอาคารชุดนะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ผมอยากจะให้คุณมายนะครับ เล่าถึงที่มาที่ไปของการที่ทำไมถึงเราต้องมาซ่อมตัวอาคารห้องชุดนี้ครับ
เริ่มจากจะปล่อยห้องเช่าแล้วก็ปล่อยขายคอนโดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบเหมือนหลังจากแผ่นดินไหวแล้วก็บวกกับว่าปัญหาของทางโครงสร้างอาคารมันมีความ เหมือนมันร้าวอยู่แล้วด้วยมาเจอแผ่นดินไหวอีกอะไรเงี้ยมันก็เลยร้าวกินเข้ามาถึงในห้องแล้วพอจะปล่อยห้องเช่าเนี่ยมันก็เลยต้องเก็บความเรียบร้อยก่อนปล่อยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเริ่ม plan ที่จะหาผู้รับเหมาจริงจัง
แล้วทำไมถึงเจอเราหรือว่ารู้จักเราได้ยังไงครับ
ก็ search ผ่าน Facebook ค่ะ แล้วก็มีจากกลุ่มใน Facebook ก็จะมีคนที่เหมือนเขาแนะนำ พีระมิดมาทางคอมเมนต์ใน Facebook เหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วพอหนูกดเข้าไปแล้วก็เจอเพจแล้วก็เห็นว่ามีคนติดตามเยอะแบบหลักพันหลายพันอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเออหนึ่งแหละมันมีความน่าเชื่อถือว่ามีคนติดตามเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ลองดูผลงานเลื่อนดูใน Facebook ดูแล้วก็
ครับ
ลองติดต่อดูแล้วก็มันมี contact ติดต่อง่ายค่ะก็ใส่ contact มาไว้ตั้งแต่ตรงเพจเลยก็เลยโอเคโทรแล้วก็ได้ติดต่อกับคุณน็อตเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวแล้วทำไมถึงหลังจากที่ติดต่อแล้วทำไมถึงเลือกใช้บริการทางเราครับ
ค่ะก็จริงๆมันก็คือไม่ได้ตั้งใจจะเปรียบเทียบกับอีกเจ้านึงเจ้า A ละกันอะไรเงี้ยไม่ได้ตั้งใจจะเปรียบเทียบก็ได้มีการ contact กับเจ้านั้นแล้วก็เขาหายไปเขาไม่ค่อยตอบเหมือนด้วยเหมือนเขาอาจจะมีงานอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยประมาณนั้นหนูก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ค่อยตอบเวลาหนูถามไปขอ revise ใบเสนอราคาเพราะว่าตอนเขาเข้ามาดูอ่ะเขาดูแป๊บเดียวแล้วเขาก็กลับไปทำใบเสนอราคาเลยแล้วก็อะไรเงี้ย พอหนูมานั่งดูรายละเอียดอะหนูรู้สึกว่ามันยังมีจุดนี้จุดนี้จุดนี้ที่ยังไม่มีในใบเสนอราคาก็เลยขอให้เขา revise มาแล้วเขาก็หายไป เกือบ2 อาทิตย์อะไรเงี้ยพอหนูตามแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาส่งให้แล้วเขายังไม่ได้ส่งก็เลยแบบอ่ะเริ่มก็ไม่ค่อยสวยแล้วแบบว่าเริ่มมีความแบบ delay บ้างเริ่มไม่ค่อยตอบหนูก็เลยแบบหาเจ้าใหม่
หลังจากที่เราตกลงใช้บริการกันแล้วเนี่ยทางคุณมาย
อืม
มีความประทับใจหรือว่าจุดดีจุดเด่นจุดด้อยของทางพีระมิดมีอะไรบ้างครับ
ใช่ คือเหมือนตั้งแต่ตรวจห้องก็เห็นความแตกต่างของสองเจ้าเลยค่ะคือเจ้าแรกอ่ะเขาแทบไม่ดูอะไรเลยเขาแค่เหมือนมาแล้วก็หนูต้องบอกให้เขาแบบว่าดูด้วยซ้ำว่ามีจุดไหนบ้างอะไรเงี้ยว่าหนู concern จุดไหนที่สุดอย่างตรงหัวเตียงที่มันเป็นรอยชัดที่สุดอะไรเงี้ยหนูก็บอกเขาแล้วก็เขาก็ไม่ได้มีถามอะไรเพิ่มเติมหลังจากนั้นเลยเขาแค่โอเคจุดนี้แล้วเขาก็เช็คด้านนอกว่าอ๋อโอเคมาจากตรงนี้โอเคแล้วกลับไปทำใบเสนอราคาจบ แล้วก็กลับไปเลย แต่พอเป็นคุณน็อตคุณหนูไม่ทันได้พูดอะไรด้วยซ้ำคุณน็อตเช็คตั้งแต่ ประตูเข้ามาเลยค่ะเช็คเองโดยที่หนูแบบเซอร์ไพรส์มากว่าแบบหนูไม่ต้องบอกเลยว่ามีตรงไหนบ้างที่หนูแบบ concern อะไรเงี้ยซึ่งพอคุณน็อตตรวจเองคุณน็อตเจอมากกว่าที่หนูเจอแล้วก็บอกว่าคุณมาตรงนี้ก็ต้องทำตรงนั้นก็ต้องทำตรงนี้ก็มีนะอะไรเงี้ยคุณมาจะทำไหมแล้วก็ที่ประทับใจที่สุดก็คือคุณน็อตถามว่าคุณมามี budget เท่าไหร่มีงบเท่าไหร่แล้วคุณน็อตก็เหมือนแบบ คือรับฟังตรงนั้นแล้วก็ควบคุมให้อยู่ใน budget ได้อะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้นแล้วก็เหมือนแบบ ทำตาม budget จริงๆซึ่งแบบว่า คือสมเหตุสมผลไม่ได้ราคาสูงไป เลยเทียบกับคุณภาพงานที่ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าตัดสินใจไม่ได้ผิดจุดที่ตัดสินใจก็คือคุณน็อตถามด้วยแหละว่าแบบมี budget เท่าไหร่แล้วเช็คให้หนูเยอะแบบได้ขนาดนั้นอะแบบว่าคือเข้ามาแล้วก็เช็ค1 2 3 4 5 4 5อะไรเงี้ยแล้วก็ถามมี budget เท่าไหร่แล้วคุณน็อตบอกว่าโอเคถ้า budget เท่านี้งั้นเดี๋ยวลอง เหมือนดู scope แล้วก็อะไรลดได้ลดอะไรเพิ่มได้เพิ่มอะไรเงี้ยแต่ก็ยังควบคุมคุณภาพงานให้มันออกมาโอเคอะไรเงี้ยค่ะประมาณนั้นแล้วก็เป็นไปตามที่คุณน็อตบอกหมดเลยหนูก็เลยแบบ happy happy มากเลยค่ะ
สุดท้ายก็อยากจะฝาก ถ้าคุณมายมีโอกาสได้ฝากถึงทางพี่ๆเพื่อนๆหรือว่า บุคคลอื่นนะครับ
อืม
ก็อยากจะรบกวนคุณมายลองขออนุญาตฝากหน่อย
จริงๆก็มีฝากไปแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับ
<laughs> ฝากไปให้ในกลุ่มคอนโดที่แบบเหมือนมีคนเขาแบบสนใจให้ผู้รับเหมามาประเมินราคาหรือว่าเข้ามาซ่อมอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ได้มีแชร์ contact คุณน็อตเข้าไปในไลน์กลุ่มและอะไรเงี้ยแล้วก็ถามว่าถ้าอยากจะแนะนำเพื่อนๆไหมแนะนำจริงๆเพราะว่าหนูเห็นคือหนูไม่ได้ติดต่อแบบเป็น10เจ้าหรอกนะแต่ว่าแค่เหมือนดูความแตกต่างหนูก็รู้สึกว่าแบบมันแตกต่างกันมากๆเลยคุณน็อตดูใส่ใจแล้วขนาดพี่ที่เขาเข้ามาทำ ซ่อมให้อะไรเงี้ยค่ะพี่ๆเขาก็น่ารักแบบมีการชวนคุยมีการแบบว่าบอกว่าจะทำอะไรบ้าง1 2 3 4ก็เล่า step ให้เราฟังทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะพอขอรูปหลังจากจบงานเขาก็มีส่งรูปมาให้ตาม follow up งานได้ง่ายหรือติดต่อก็ติดต่อง่ายก็แบบเหมือนแบบว่าคือหนูไม่ได้อยู่คอนโดเนาะตอนที่เขาซ่อมอะไรเงี้ยตอนที่เขาเข้ามาก็คือหนูฝากคีย์การ์ดไว้ที่คอนโด ก็คุยรอบเดียวรู้เรื่องคือบอกว่าฝากไว้ที่คอนโดพี่เขาเข้ามาก็ทำเรื่องกับนิติแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ประสานงานง่ายมากเลยค่ะขนาดกับพี่ช่างเองพี่แกก็เข้ามาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วใช้เวลาเร็วมากคือหนูแบบ2 วันเสร็จเร็วมากๆเลยค่ะซ่อมเก็บรายละเอียดครบหมดเลยภายใน 2 วันเองแล้วก็รวมแก้ไขอีกแค่วันเดียว
ครับ ครับ
แก้ไขนิดๆหน่อยๆจริงๆไม่ได้แบบแก้ไขจุดใหญ่เลยแค่แบบว่าแบบวอลเปเปอร์ตรงที่เพเยอะอาจจะทากาวให้มัน smooth นิดนึงอะไรแค่นั้นประมาณนั้นค่ะ
ขอยินดีด้วยนะครับใน
ขอบคุณค่ะ
โอกาสวันสำคัญ
อ๋อขอบคุณค่ะอาจารย์จะร้องไห้ขอบคุณค่ะ
ในปีหน้า นะครับ ครับยินดีด้วยจริงๆครับครับเดี๋ยวยังไงมีโอกาสได้ใช้บริการกันอีก
ขอบคุณ ได้
เดี๋ยวไว้สร้างเรือนหอให้
<laughs> โอ้สาธุขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เลยขอบ